วันนี้ผมมีที่ดินแปลงสวยๆมาให้ชมกันอีกแล้วครับ แปลงนี้อยู่ในตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ ด้านหน้าติดกับถนนลาดยางมาตรฐานสองเลนแบบนี้เลยนะครับ ไฟฟ้าประปาอยู่ที่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วครับ สามารถมาขอมิเตอร์แล้วก็ต่อใช้ได้เลย แปลงนี้เป็นแปลงสวยๆ ที่เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จด้วยนะครับ เนื้อที่ สาม ไร่ หนึ่ง งาน ถนนสาธารณะ สอง ด้านครับ ด้านหน้าติดกับถนนลาดยางกว้างถึง แปดสิบห้า เมตร ส่วนความลึกนะครับ ติดกับถนนทางดิน หกสิบห้า เมตรเลยครับ แปลงของเราครับจะห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เพียงแค่ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง และตรงนั้นก็จะมีตลาดนัดนะครับ ที่มีประจำทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ แปลงของเราครับจะติดกับถนนสาธารณะสองด้านนะครับ ด้านนี้เป็นถนนลาดยางมาตรฐานสองเลน แล้วก็ด้านข้างนะครับ เป็นถนนทางดินที่ เข้าไปก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ด้านในด้วยนะครับ ส่วนแปลงเรานะครับ ก็ตั้งแต่ตรงที่รถกระบะจอดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ต้นมะขามต้นนี้ก็อยู่ในแปลงของเรานะ และก็ได้นะครับ ยาวไปจนถึง บริเวณเสาไฟต้นนั้นนะครับ ต้นสูงๆที่เห็นอยู่นั้นนะครับ อันเนี้ยของเราครับ หน้าติดถนนถึง แปดสิบห้า เมตรเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ประปาผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟฟ้าก็มีแล้วนะครับ ก็แค่มาขอมิเตอร์ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูภายในแปลงกันนะครับ ตัวแปลงเนี่ยมีความสูงเสมอถนนลาดยางด้านหน้านะครับ เข้ามาภายในแปลงก็จะมีต้นไม้แล้วบางส่วนนะครับ อย่างที่เห็นอยู่อันนี้ก็มีต้นมะม่วงนะครับหนึ่งต้น แล้วก็ด้านหลังครับเราปลูกเป็นแนวยูคาลิปตัสเอาไว้ยาวตลอดทั้งแนวด้านท้ายของแปลงเลยนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะมีต้นมะม่วงเอาไว้เนี่ยหลายต้นเลยนะครับ มีหนึ่งต้นตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นอีกหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ทางด้านหัวมุมที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมีต้นมะขามอยู่หนึ่งต้น อันนี้ก็ให้ร่มเงาได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถเก็บผลรับประทานได้แล้วด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับ ภายในแปลงเนี่ยเราไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มเติมเนาะ ก็จะปล่อยทิ้งเอาไว้เฉยๆนะครับ ก็จะมีพวก หญ้าพวกวัชพืชขึ้นบ้างนะครับ แต่ตอนนี้เราก็เริ่มมาพัฒนาปรับพื้นที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมันก็จะโล่งมองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ อันนี้ใครที่มีไอเดียจะมาปลูกสร้างบ้าน หรือถ้าเกิดว่าใครจะมาทำการเกษตรนะ ก็มาปรับไถนิดนึงนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้เลยครับ เนี่ยครับ จะเห็นว่ามีรถผ่านไปผ่านมาตลอดเลยนะครับ เพราะว่าเส้นเนี่ยครับมันไปอีกนิดเดียวก็ถึงกับตลาดที่เป็นตลาดนัด แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ด้วยครับ ผ่านหน้าแปลงของเราเลยครับ ด้านในเข้าไปทางด้านนู้นนะครับ จะเห็นว่า อีกนิดเดียวนะครับ เราจะถึงกับถนนอีกมุมหนึ่งทางด้านนู้นเนาะ ก็จะมี เส้นถนนที่เข้าไปเส้นหมู่บ้าน ซึ่งมีเพื่อนบ้านอีกหลายสิบหลังคาเรือนเลยครับ แล้วก็ข้างๆแปลงเราอย่างข้างๆเคียงครับ อันนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ติดกับเราหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็ตรงข้ามก็จะมีบ้าน แล้วก็มีซอยเข้าไปมีหมู่บ้านอีกหนึ่งสองสามหลังนะครับ แล้วก็ ข้างๆเราก็มีหนึ่งหลัง แล้วก็ท้ายแปลงถัดออกไปก็จะมีอีกหนึ่งหลัง คือตรงเนี้ยเป็น ละแวกของชุมชนเพื่อนบ้านเลยครับแถวนี้นะครับก็จะเป็นชาวเกษตรกรนะครับก็บ้านที่จะไม่ได้อยู่ติดกันจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดทำสวนเกษตรเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็อยากจะมาใช้ชีวิตที่เงียบสงบ พร้อมกับบรรยากาศดีๆ แบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็แนะนำลองมาดูแปลงนี้ได้เลยเนื้อที่ สาม ไร่ หนึ่ง งานครับ มาในราคาเพียงแค่ไร่ละ ห้าแสน บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการเดินทางครับ เดินทางไปที่เซเว่นอย่างที่บอกไปครับ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร เข้าไปที่ตัวแยกปากท่อนะครับ ยี่สิบสาม กิโลเมตรครับ แล้วก็ไปตัวเมืองราชบุรีนะครับ ยี่สิบแปด กิโลเมตร เขตบางขุนเทียนนะครับ ห่างจากเราเนี่ยก็เพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถนัดกับทีมงานนะครับ เข้ามาชมได้ทุกวันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ